มมติว่าถ้ารั่วตรงนี้
ครับ
ถ้ารั่วตรงนี้
นะครับรั่วตรงนี้
ครับ
อ้าวแล้วก็เอาครีมปากแหลม
แล้วก็
ชิมปักแหลม
ดันตัวนี้มาแล้วก็
อ่า จับ
จับ
จับไว้
จับก้านข้างใน
จับก้านข้างในตัวนี้ครับ
อ่าโอเคจับก้านข้างใน
แล้วก็เอาไขควง
แล้วก็เอาไขควง
ไขควง
หมุน
ถอด
หมุนออกมา
หมุนออกมา
ครับใส่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ไข
เสร็จแล้วกลับมาอีกข้างหนึ่ง
ครับก็หมุน
ไข
เดี๋ยวหมุนออก
ก็หมุนตัวนั้น
นะครับแล้วก็ดึงออกมา
ออก ดึงออกมาแล้วก็
เราได้ดึงโอลิงมาทั้งหมดสามตัว
ครับครับทั้งหมดมันมีสามตัว
ครับ มันจะมีบูททองเหลืองแล้วก็เป็นโอริง
ครับ
ถอดตรงไหนก็จำเอา
ครับจำจำเอา
แล้วเวลาใส่ก็
ยังรู้อีก
ก็เอามาวางเรียงเรียง
ใส่โอลิงตาม
นี่
เรียงบูทไป
ใส่ในใส่ในเดือยที่เราเอาออกมาใช้แกนออกมา
ครับ จับแกนมันหันหันมาข้างเนี้ยก็ใส่เข้าไปในเรือ
อ่า อ่า อันไหนอันไหนก่อนใส่ไปก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไป
เดี๋ยวอันนี้ มันไม่มีตัวเกาะ ต้องมีตัวเกาะ
อ่าโอเค
ต้องทำตัวเกาะ
แล้วก็อันนี้คืออันอันแรกละ
ครับ
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ถ้าอันนี้อันนี้ถ้ารั่วตรงนี้
อ่าถ้ารั่วหน้าอ่าโอเค
รู้นี่
ไอความถอดตรงนี้ออก
อ่ารั่วหน้าถอดอันนี้ครับ
ถ้ารั่วหน้า
ทิ้งทุกตัวนะที่ลงอยู่ดักวาวล่างอยู่นะ
อันนี้คือรั่วหน้า
แล้วก็
อันนี้คือหมุนได้เลยใช่ไหมไม่ต้อง
ครับหมุนได้เลย อันนี้ไม่ต้องถอดตั้ง
อ่า
มันจะมี
นี่ก็มีโอลิงเหมือนกัน
ตัวนี้จะมีบูททองเหลืองอยู่สี่ตัว
อ๋อมีวูดเหรอ
ครับ มันจะมีโอลิงอยู่ข้างใน
แล้วเวลาออกออกไง
ผมไม่มีตัวเกาะก็ทำตัวเกาะตัวนึง ผมไม่ได้มาอ๋อนี่เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้
อ่าได้ อันนี้คือตัวเกาะนะ
ใช่
อ่าโอเค
อันนี้เราเอาไว้ใส่ลูกยางอันนี้
อ่าโอเค
อ่า
อ๋อก็คือแกะออกมา
แล้วแกะออกมา
แล้วมีโอลิงตรงไหนไหม
แล้วก็วาง
เดี๋ยวที่จะออกโอลิง
วาง
อ่าวางนี้อ่าโอเค
ให้คุณดูหน่อย
มันจะมีโอลิง
อ่าโอเคโอลิงตัวนี้
ต้องวาง ครับ
มีตัวเดียว
ตัวเดียว
มีมีทั้งหมดหกตัวครับ
อ๋อนี่มันหกตัว
ใหญ่ใหญ่สามเล็กสาม
อ๋อมันเป็นบูธเหรอบูธสี่ตัวเหรอ
ครับ ครับสี่ตัวข้างหน้าสี่ตัวข้างหลังสามตัว โอลิงมันจะหลุดช่างมันเราจำแค่ตัวทองเหลือง
ออกยากหน่อย
มันตัวเกาะมันต้องใช้ตัวงอ
ไม่ได้เอาตัวถอดมาเหรอวันนี้
ครับ ผมของใหม่ก็เลยคิดว่ามันคงไม่รู้
ต้องมีตัวถอดนั่นสักตัวนี่เหมาะเลยนะนะ
นี่ครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้กัน
อ่าได้
นะครับ ถอดแล้วก็เรียงดู
ถ้าเป็นสี่ตัวอย่างนี้เนาะ
อันนี้ด้านหน้านะ
อ่าโอเค
ด้านหน้าแกนสวิกจะสั้น
อ่า
เอาด้านเดียวมันจะมีบูททองเหลืองสี่ตัวแต่สองตัวนี้จะเหมือนกัน
ครับ อ่า ตัวหนึ่งกับตัวสี่เหมือนกัน
ครับตัวหนึ่งตัวสี่จะเหมือนกันอันนี้ไม่ต้องไป
ครับ
จำแค่สองตัวนี้สลับกัน เปลี่ยนแล้วมันไม่หายเราก็สลับเอาครับเผื่อเราใส่ผิดนะอันนี้
นี่ จ้างผมเลยเนี่ย
อ่าใส่
เราจับจับอันนี้มือขวา
หลังว่าต้องเก็บตังค์เลยเรารับของเองนะ
ครับครับมือขวา
ด้านหน้าจะแกนสวิตช์สั้นด้านหลังจะแกนสวิตช์ยาว
อ่า
ทีนี้เราทำเราก็ได้
ด้านเรียบเข้าไป
อ่าโอเคใส่ปุ๊บอันนี้ที่สอง
จะไม่ดีกว่า
ที่สอง
ด้านด้านเล็ก
อันเล็ก
ครับ
อ๋อมีเล็กกับใหญ่
ครับ
อ่าโอเคครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเล็กกับใหญ่
อันนี้เล็กๆครับ
เล็กเล็กอยู่เล็กอยู่กับตัวมัน
ครับอันนี้มันจะเป็นด้านเล็กกับด้านเล็ก
อ๋อเล็กกับเล็ก
อันไหนก็ได้ครับใส่
อ่าได้ อ๋อนั่นเล็กกับใหญ่อันที่สามนี่เล็กกับเล็ก
ครับ
อ่าโอเคครับ
อันนี้ด้านเรียบใส่ครับอ่าด้านที่มีลูกยางใหญ่
อ่าได้
จำง่ายๆด้านเรียบหันออกข้าง
อ่า
ครับครับ
เรียบเรียบทั้งหมดหันออกข้างจะไม่มีโอลิงอยู่
ครับ ครับ
อ่าได้
แต่ตรงกลางนี่มันมี
เล็ก
เหล็ก
เล็ก
เล็กกับใหญ่
แล้วก็ใหญ่
เล็กใหญ่สลับกัน
แล้วก็เล็กเล็กถ้าเราใส่ไอ้นี่สลับเราก็มันรั่ว
เหล็ก
มันไม่หายเราก็ถอดออกมาสลับ
ก็แสดงว่าใส่ผิด อ่าโอเค
ใส่
ครับ
จำจำสองอย่างนี้ให้ได้ครับด้านเรียบหันออกข้างสอง
ครับ
อ่าครับ
ครับ ครับ
แล้วเอาน้ำมันเครื่องรถยนต์ดีเซลเบอร์สี่สิบครับ
อันนี้ เบอร์สี่สิบนะ
ลาดลาด เพื่อหล่อลื่น
ครับ
นะครับ
อืม
ข้างหลังข้างหลังมันจะเป็นสามลูกนะมันจะไม่มีตัวนี้
นี่
ตัวนี้
มีสี่ลูก
อันนี้อันนี้ข้างหน้านะครับมันมี
นี่ข้างหน้า
มันมีสี่
สี่
สี่
มีสี่ตัว
ข้างหลังจะเหลือแค่นี้
ครับ
ไอ้สองอันเนี้ยมันจะสลับกัน
เพชรบุรีอะดิ เนี่ย มีสามลูกทั้งหมด
ข้างหน้าเอ้ยข้างหลังนะ
อ่า
ข้างหลังสองตัวนี้มันจะสลับกับข้างหน้า
ใช่
ครับ
ใช่
นะอันนี้จะเป็น
อ่าโอเค
ใส่ตามนี้เลย
เล็กเล็ก
ครับ
ใส่ตามลูก
เล็กเล็ก
ครับ แต่ตัวนี้สองข้างนี้มันไม่มีเหมือนกันนะนะ
ใหญ่เล็ก
ครับ
เล็กใหญ่อย่างเงี้ย
มันจะสลับกัน คือถ้ายังไงเราใส่ไปปุ๊บมันรั่วเราก็เอาถอดมาสลับ
แต่ถ้าเราทำ เรามีตัวถอดอีกตัวนึง
อ่าง่าย
คือคือถ้าเกิดแสดงว่าใส่ผิด
ๆครับ
ครับ
ใส่
มีตัวถอดหัวนี่
ถ้าใส่ผิดบางทีเราจะมองเห็นเลยว่าเราใส่ผิด
โอลิงนี่คือมีแค่สองไซส์ใช่ไหมตัวนี้
ครับสองใส่
ซ่อม
ก็คือคือคือทั้ง
นะ
นะแล้วใส่ผิดเราจะมองเห็นว่า
เครื่องเนี้ย
ครับ
มันมันชัดชัดเจน
อ่า โอเค
นี่บอกหัวมัน
ครับ
ถ้าใส่
เข้าไปจุกอยู่ตรงในนี้เอง
คือโอลิงในหัวอัดเนี้ย
งั้นมันจะมองไม่เห็นตัวเล็กครับผม
แค่สองไซส์
ครับมีแค่สองไซส์
ก็คือถ้าเกิด spare ก็คือ spare แค่สองไซส์นี้
แต่นี่ก็ใส่ สแกนเนอร์อย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหา
เอามันจะมีอย่างหนาอยู่อย่างหนานี่คือว่ากรณีที่เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วถึงใส่ถูกแต่มันไม่หาย
รุ่นเก่าๆ
ก็คือมันไออาจจะทองเหลืองสึก
ต้อง
มีสิครับมีหมด
ต้องใช่ครับอันนั้นน่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นนี้น่าจะยังไม่มีปัญหา
ก็ไม่เป็นไรก็เอารุ่นรุ่นนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเราแปลเดี๋ยวผมก็สั่ง
ครับ
spare ไว้
อันนั้นคือมันนานแล้วมันสึกใช้ไปนานแล้วมันสึก
อ่าพวกนี้มันมันอัดมันกดเข้ากดออกมันมันมีโอกาสอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ
อ่าถังปูนตรงนั้นนะพี่
ครับแต่ตัวใหม่ยังยังไม่เจอปัญหาก็เลยยัง
นั่นน่ะถังปูนนะนะ ในนั้นแหละในถัง
ไม่
ไม่ได้
ปูนถังปูนสีน้ำเงิน
เป็นไรฮะ น่าได้
ไอ้นั่นน่ะสองสองนั่นน่ะตู้
โอเคแล้วก็ใส่
ใช่ไหมครับ
ตรงไหนของหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็เอาน้ำมันหยอดพืชแล้วก็
โอเค น้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบดีเซล
เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปดูด้วยว่าเรา มันมีมันมีอันนั้นไหมมีสกปรกไหมไม่งั้นก็เอาสายลมเนี่ยถอดสายลมออกมาแล้วก็เป่า
แล้วเป่า
เป่า
เป่าครับแล้วนี้พยายามอย่าให้มันสกปรก
อ่า
จับแงนขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ดันครับ ค่อยๆดัน ให้มันดัน มันจะมีจังหวะของมัน ดันยากครับถอดออกมาไหม มันของใหม่มันน่าจะ
ได้เป็น
มันไม่ได้จังหวะ
เป็นล็อกล็อกมันเนี่ย อ่า
มันจะติดติดเกลียวมันนะ
อ่าแล้วต้องดู
เราขยับขยับหา อย่าไปขันแน่นมากมันจะตึง
เอาแค่ตึงๆพอ
ครับเวลาเราขัน ดึงดูว่ามัน ถ้ามันแน่นคลายออก
ได้
ถ้ามันยังไม่แน่น ดูดึงดูอันนี้มันโอเคแต่ถ้ามันแน่นๆรู้สึกแน่นๆคลายคลายออก
อ่า อ่า
ครับ
แล้วก็ปิดไอ้นั่นใส่เข้าไป
เดี๋ยวมีลมแล้วผมจะสอนตั้งลมอีกทีนึง
อ่าได้ แล้วไอ้ไอ้ที่ว่าตัวข้างหลังก็คือถอดถอดไอ้ตัวฝั่ง
ครับ หยอดน้ำมันเครื่องรถยนต์ดีเซลเบอร์สี่สิบเราซื้อติดไว้เอา ทำเป็นขวดไอ้น่ะ
ว่ามันมีครับ
เอาขวดเป๊ปซี่อ่ะ แล้วก็ตัดสายลมเศษประมาณนี้ แล้วก็ตัดแหลมๆแล้วก็เสียบเสียบเข้าไปกับฝามัน
ครับ แล้วก็เอามา
แล้วก็บีบบีบใส่
บีบบีบใส่
อืม
หยอดหยอดสักสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้ครับหยอดจุดนี้
นะฮะ
นะครับ ไอ้ดึงสายลมนี่ต้องกดนะครับต้องกด
อ่ากดแล้วดึง
กดแล้วดึง ถ้าเราดึงเลยมันจะเสียเลย มันจะมีอะไร
อ่ามันจะมีตัวล็อกมัน
แต่เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปเฉยๆนะครับ
ครับแต่แต่แต่ออกตรงนี้ต้องกด
เวลากด ครับลองดูก็ได้
ใช่ไหม
กดก่อนแล้วดึงโอเค
เวลาใส่
แล้วก็
ใส่
ก็ใส่
ใส่ก็ใส่ธรรมดาใช่ไหม
ก็ใส่ตรงๆ
หยอดจุดนี้กับจุดนี้สองจุด
ครับ
หยอดไอตัวน้ำมัน
สักสองอาทิตย์ครั้งนะครับหยอดแล้วก็กดอันนี้กด ใหม่ๆมันจะแน่นอยู่แต่มันจะแน่นมากหยอดแล้วก็กดอันนี้ถ้าไม่สะดวกหยอดนี่ก็ได้
ก็ อืม
แล้วก็กดไปกดมา
ถ้าว่าตอนนี้มีมีซ่อมตัวนี้หนึ่งตัวตัวนี้หนึ่งตัวใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวไหนที่ว่าที่ตัวล่าง
ครับที่สำคัญ ตัวล่าง
ตัวล่างนี่คือรั่วตรงไหนนะ
ตัวล่างนี่จะไม่ค่อยรั่วแต่ถ้าเราเปลี่ยนไม่หาย
ถ้าเปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยน
อ่า
ไหมครับ
ไม่หายแล้วค่อยเปลี่ยนตัวล่าง
ตัวล่างนี่มีโอลิงเหมือนกัน
ตัวล่างจะมีแค่สองตัวนะครับเหมือนกัน
โอลิงโอลิงเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
ครับโอลิงเล็กใหญ่
ก็ถอดออกมาตามใส่เหมือนเดิมให้มันเหมือน
ครับ
มันมันจะง่ายไอ้นี่
เดิมใช่ไหม
แต่เวลาถอดต้องดูจะ
มันจะไม่ยาก ครับ
เราจะใส่ยังไงแล้วก็
อันนี้ไม่ยาก มันจะมีแค่บูททองเหลืองสองตัว
อ่า
ใส่ใส่ใหญ่เล็กเหมือนกันข้างในมันจะมีบ่ารองทองเหลืองเนี่ยมันจะมีมันมีแค่มีแค่บูททองเหลืองแค่สองตัวนะครับแต่ข้างในมันจะมีบ่ารองอีกอันหนึ่งเอาเอาตัวเล็กเนี่ยใส่เข้าไปก่อน
อืม
เดี๋ยวผมทำให้ดู
อะไรโอเคอันนี้บูทหนึ่งอัน
อันนี้ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนนอกจากมันจะ
แต่โอลิงก็คือไซส์เดียวกันหมด
ครับไซส์เดียวกันนะมันจะมีบ่ารองอยู่ข้างใน
โอเค อ่าฮะ
มันจะมีบ่ารองตัวเล็กอยู่ข้างใน
อ๋อ
เอาตัวเล็กใส่เข้าไปเลย ครับใส่เข้าไปเลย
ก็คือไม่ต้องเอาออกมา
ไม่ต้องไม่สมมุติถ้ามันถ้ามันรั่วไม่หายเราต้องเปลี่ยนก็ต้องเอาออกมา
อ๋อ
แต่มันไม่มีไม่มีตัวนี้ตัวนี้มันจะตายตัวเป็นตัวนี้
อ่าครับครับ
ติดเลยคือเอาโอลิงเนี่ยใส่เข้าไปเฉยๆ
ใส่ไปเลยเฉยก็คือเอา
ครับ
O-ring ออกแล้วก็เปลี่ยน O-ring อย่างเดียวคือไม่ต้องไม่ต้องมันติดติดกับตัวข้างนี้เลย
ครับมาวาง วางเข้าไปเฉย ครับ
โอเค
นะครับ ตัวนี้จะแกะไม่ออกตัวนี้
ได้ได้ได้
แกะไม่ออก
อ่าได้ครับ
นี่แค่เปลี่ยนโอลิงเฉยๆใช่ไหม
ครับถ้าเราใส่ไม่ได้เอาไม่ออกเราถอดตัวนี้ก็ได้
อ่าได้
แล้วเอามาใส่
ครับ
ไม่ยังไม่ขันหรอก
หาหา
หาวิธีทำยังไงให้ได้ไง
อืม
ใส่เข้าไป
โอเค
ใส่มือเอาแต่สายมาอย่างเดียวไม่มีประแจเจออะไรสักอย่าง
ไอ้นี่มีสองตัวเหมือนกัน
เอาใส่ให้ให้พี่หนุ่มให้พี่หนุ่มมาขันเลย
ใหญ่กับเล็กแค่นั้นเอง
แต่ตัวนี้มันใส่ที่ละตัวใช่ไหม
ครับใส่ทีละตัว มันไม่มีแกนเออมันแกนมันอยู่แล้วแต่ว่าใส่ทีละตัว
ดีแล้ว ช่วยกันมีอะไรก็จะช่วย
ดูว่ามันยังค้างอยู่ เผื่อไปดูว่ามันมันคาอยู่
ก็หมุนอันนี้ก็เอาแค่ตึงเหมือนกัน
น็อตนี่มันจะมีสามชั้น กรณีที่มันไม่จับ ใส่กดเข้าไป มันไม่มีลมมัน คลายตรงนี้ออก แล้วเสียงลมมันจะดัง คืนครับ ติงอยู่ ถ้ามันไม่ได้ก็แบบว่ามันไม่มีลมไปดัน เพิ่มให้มองเห็นเกลียว กันตัวแน่นนะ
อ่า
กันตัวในให้แน่นนะ
เอา คือคลายมาหน่อย
สปริงออก
สปริงมาไม่จำเป็น
ไม่ไม่
แล้วเดี๋ยวค่อยดูเรื่องตั้งลมอีก